โอเค
เราเช็คอินแล้วเขาที่เขาจะพาเราไปที่เรียกว่า
เดี๋ยว
Secret Chapter คือเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกนะ part ใหม่ของของ library ที่นี่
ก็ลองดูว่ามันเป็นทางเข้าแบบอ่ะมันก็ secret จริงๆนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ป้า
เชิญครับ
เดี๋ยวครับผม
เฮ้ย ยืนรอข้างขวา เดี๋ยวนะเฮ้ยเข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว
ว้าว
โอ้ สวยมาก
เหมือนมาอีกแบบอีกโลกหนึ่งเลยนะ
โอ้เราไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนู้นมะเอามะ
ไปไหม
ป่ะ
โอ้เจ๋งมากลองถ่ายขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นหมอกแบบ หมอกไปหมดเลยอ่ะ
เนาะ เมื่อกี้ลิงบอกว่าเหมือนอยู่ในหนังสือเลยเนาะซึ่งมันก็จริงมันเหมือนอยู่ในแบบเนี่ยดู
คือตอนที่มันเป็นชั้นๆมันเหมือนเป็นแบบหนังสือแบบ
เหมือนอยู่ในเทพนิยาย
เราเดินอยู่ใน นะเหมือนเราตัวเล็กๆแล้วก็เดินอยู่ในแผ่นหนังสืออะ
โอ้โหจินตนาการกว้างไกลมากลิง
สุดทางเดินนี้เราจะมีความลับซ่อนอยู่นะคะ จะเห็นตอนกลางคืนแล้วก็หลังหนึ่งทุ่มนะคะ สุดทางเดินเนี้ยค่ะ
นี่สุดทางเดินนี้ ตอนหลังหนึ่งทุ่มจะมีความลับซ่อนอยู่อีก
โอ้โห โห
แล้วก็มุมตรงนี้ค่ะ เราก็มีความลับซ่อนอยู่นะคะ
ครับ
แต่จะเห็นหลังหนึ่งทุ่มนะคะ
หนึ่ง
หลังหนึ่ง
ค่ะ
หลังหนึ่งทุ่ม
ทุ่มตรงนี้ก็มีอีก
chapter เจ็ดนะคะ
ไปลิงไปแล้วนะ โอ้
อลังการมากเลยอ่ะ
โอ้ อะไรเรามีสระน้ำสีเขียวอีก
โอ้โห
เฮ้ย
นี่เขาให้เราอยู่สองคนเหรอ
นี่คือเหลือเราอยู่สองคนนะ
คือห้องสำหรับสองคน
<laughs> โอ้ยมีสระน้ำตรงกลางแล้วก็
มีสองวีอันนี้ห้องน
แล้วนี่คืออะไรรู้ป่ะ
้
นี่คือห้องน้ำไปทัวร์ต่อ นั่งเล่นทานอาหารอะไร
ำเล่นทานข้าวจิบกาแฟ
ขอดูหน้าสัมพันธ์หน่อย
เออน่าอึ้งมากแบบโอ้โห รูปแบบอลังการมากมาเชิญครับ
นี่ห้องนอนห้องนอน
โอ้โห
อ่า ก็ยังอึ้งอยู่ใช่ไหม
โอ้คือห้องใหญ่มากและทุกอย่างมันคือแบบ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าห้องอ่ะอันนี้คือ
บ้าน
วิลล่าแบบ
ก็คือเรียลวิลล่าจริงๆอะ
อืม
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
ตกลงอาบน้ำสองคนเหรอ
พร้อมกันนะเหรอ โอ้โหกางเกง อะไรเป็นอะไร แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขามี <laughs> เขาเอา paddle board มาให้เราเล่นใน Red Pool ด้วย นี่ครับ นี่ paddle board ของเธอ
เล่นก็ไม่เป็นหรอกนะ
ถ่ายรูปไง เอาขาให้มันเท่ากันเดียวขาขาขา ขาให้มันเท่ากันอ่ะ เออเท่ากันอ่ะ เออ
โอ้เก่งว่ะ โอ้ โอ้ โอ้เก่งอ่ะ
อย่าเกรงครับอย่าเกรง ขึ้นมาทันทีใช่ครับโอเคเก่งมากถือไม้ครับจับไม้ ถือไม้ เกรงครับอย่าเกรง ขึ้นมาทันทีใช่ครับ
เก่งมาก ดูเซียน ดูเซียนมาก ดูโปร
เป็นไงครับคุณอภิวัตร ฮะเป็นไง
ขึ้นปุ๊บ
ลิงแบบ skill ลิงคือแบบ
ต่ำมากติดลบมากขึ้นปุ๊บตกปั๊บอะ
เออ ไม่ดีเลยอ่ะ ตลกไอ้หมาอ้ามาทรงตัวดียามเก่ง
เออจริงไอ้อาร์มเก่งมาก
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าตอนทุ่มหนึ่งอ่ะตรงบริเวณหนึ่งจะมีแบบเป็นแบบ secret อะไร something อีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อ โอเคครับเราเดินไปเรื่อยๆเนาะมีความ secret secret โอ้
โอ้เนี่ยคือเซอร์ไพรส์
ไหน ไม่นะโลกมันโลกหรือพระจันทร์พระจันทร์เหรอ
นี่ไง พระจันทร์ดิ
<laughs> โห มันหมุนด้วยนะเนี่ยดูดิ โหสุดยอด สุดยอดไปเลยครับ
ทุ่มหนึ่งตรงนี้จะมีเซอร์ไพรส์นี่ไงว้าว
โอ้
โหมันเป็นแบบดาวทั้งกำแพงเลยอ่ะ
โหสุดยอดสุดยอด โห โอ้โหสุดยอดอ่ะเห็นตาจริงคือแบบไม่ใช่ตาจริงเขาเรียก
ดูด้วยตาจริงๆอ่ะสวยมากเพราะมันแบบลิบลิบลีลีลีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ดัวด้วยตาจริงอ่ะคือ เนาะโหเท่ว่ะ
อืม
ตื่นแล้วครับ ตื่นเพราะว่า เสียง เสียงดังอภิวัฒน์ทำเสียงดัง อาบน้ำเหรอ
ทำไมอ่ะ ฮะ นี่มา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 นี่
อะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
ต้องดูบนเพดานเลย้
โอ
ทำอะไร
เย่เรียบร้อยเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ ไปกินข้าวเช้ากัน แปะแปะแปะเอ๊ะ ห้องมันคือใหญ่มากอะแล้วอ้ำแบบ
เดินกันแบบ
เดินกัน
เดินกันมึนเลยอะ
ปะเดี๋ยวมากินข้าวกัน
มากินข้าวกัน
แต่ลองดูซิวันนี้เราสามารถกินแบบ
แต่อ๋อนี่ไงนี่ไงมี breakfast
ครับ
เอ้ยนั่งตรงนี้ดีกว่าขอให้นั่งได้ปะ
ได้สิได้สิ โอ้โห
ไปนั่งนี้ดีกว่า
พอเรานั่งตรงเนี้ย วิวมันก็จะออกเป็นแบบ โหดูดิ สั่งอาหารหน่อยนะคะ
ครับ จะบอกว่าแอบเห็นว่าอาหารมาแล้วแหละ
หรอ
ไม่รู้ไหนอะ
ไหนอ่ะ
ใช่ของเราป่ะไม่
ใช่ใช่ของละ
ใช่เหรอ
โห
โอ
ดูดิ
้ ข้าวต้ม ถ้าใครจำได้คลิปที่แล้วสัมพันธ์ไปไหนตอนเช้าก็ต้องกินข้าวต้มไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> เออชอบอยากกินอะไรร้อนๆอ่ะนึกออกป่ะ
แล้วก็อะไร ถ้าจำได้ กินอีกอย่างนี้เหมือนเดิม
ชอบอ่ะชอบกินอะไรซ้ำๆเดิมๆโอ้โหเป็นไงครับคุณอภิวัฒน์
ปี
โอ้ โหน่ากินมากอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ อภิวัฒน์ต้องไปเล่นอะไรแน่เลย มาหาใครครับ
เออมาหา คนชื่ออาร์มครับ
ไม่มี
อะไรนะครับ
ไม่มี
แล้วเอ่อมีอาร์มชื่ออาร์มครับที่เป็นแฟนพอสครับ
หืม โอ้ย เล่น